โอ้ยท่านเราผู้ฟังท่านลำทางสันเราหันลงมาทางลองลำเราขอนั้นยังบ่แล้วกันเตยแม่นจนมา ขันเหลียวเห็นหน้าเขามาแล้วเขาเจ้าเป็นเวินสาวหมอลำน้องว่าสิเอิญว่าอายพี่บ่คันนานๆละจะมาเห็นหน้านานๆละจะมาเห็นหน้ามาเห็นหู เห็นตามาเห็นคิ้วพี่คือเสียนสาวนางเวียนอยากได้ขันไปสอนจะแม่ละหอมซองขันเจ้าต่อรอขันเจ้าต้องลองกินดองนั้นให้อายข้าวสาวหมอลำนี่บ่ได้ซอยเราอ้อยยังละสิได้นอแม่นซอยลำนั้นละนาวานวลนวลนาละนาวานวลนวลนารักกันหนาสัญญากันไว้รักกันหนาสัญญากันไว้ไผหลงลืมไว้ให้ตายเนี่ยแม่ไผหลงลืมไว้ละให้ตายเนี่ยแม่ให้ตายเนี่ยแม่ มาพม่าลำขวัญนะคะ มาเถิดนั้นพ่องามขำละขันมาร้องลำกระเตยพม่ามาเถิดนั้นพ่องามขำละขันมาร้องลำละกระเตยพม่าพี่เนบดอกขาอุ้ยน้องจะเนบเผยดอกพิง น้องขอแอบพิงนั้นขอพ่อพิงโยเป็นผู้อ่อนนานให้น้องขอเข้าซ่อนเจ้าแอบมอนนอนเคียงแอบมอนนอนเคียง มาใกล้โค้งแล้วนะคะ โอ้โอ้เจ้าพี่เอ๋ยโอ้โอ้เจ้าพี่เอ๋ยน้องขอชิดเชยไม่เคยแน่แนง น้ำคงไม่เคยเหือดแห้งน้ำคงไม่เคยเหือดแห้งโยคำรักแรงหัวเจ้านุ่นงึกหวันโยเพียงกษัตริย์ละยังห่วงละเมอกษัตริย์ละยังห่วงละเมอโอ้ยเด้อเด้ออายโอ้ยเด้อข้าเจ้าเด้ออายชายงามชูปล่อยยิ้มนิดเด้อละพอบักน้อยยิ้มน้อยพอบักคำซ้อนเนนานวลนวลนาเนนาว่านวลนวลนารักกันหนาสัญญาให้นั่นรักกันหนาสัญญาให้แน่นหน่อยขอเป็นแฟนบ่เอาที่ขอเป็นเมียฟรีบ่เอาบ่บ่เอาบ่ เต้ยหัวดอนตาลหรือเต้ยหัวโนนตาลนะคะคำที่ว่าหัวดอนหรือหัวโนนนั้นโนนนั้นหมายถึงที่สูงดอนนั้นหมายถึงที่มีส่วนจำกัดไว้เป็นดอนหรือเป็นป่าเล็กๆนะคะ โอเดพี่ชายเอ๋ย พี่ชายเอ๋ยน้องจะขอ ลำเตยหัวดอนตาลจะเตยโต เตยโตนะเราคอกลุ่มเอ๋ยบ่เคยสิเตยทางนี้ก็สร้างเป็นน้องบ่เคยลำเตยขลำเป็นหากสิบา สิบาอ้อยนาเจ้าคอกลุ่มเอ้ยมาพบพุ่มมาเครือขันมาพบเครือมาแข้งอ้อยมาพบหน่อยดองแดงอ้อยลำเตยนั่นสร้างเป็นกระจังว่าแก้มอ่อนๆอยากสอนเสื้อขนำเดผมเจ้าเพกลางเอ้ยโอ้ยแก้มไปเลยเคยไทยเมืองอุบลเอ้ยอุบลเอ้ย